สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำให้หนูแบบอัตโนมัตินะครับ ระบบน้ำแบบอัตโนมัตินะครับ แบบข้อดีกับข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือ ให้น้ำจุดเดียวนะครับ ได้หลายบ่อนะครับ มันก็ลดเวลาไปอีก แล้วข้อเสียก็มีหลายนะครับ ข้อดีข้อเสียก็มีหลาย ข้อเสียก็คือ ตอนนี้นะครับ หนูของผมมันหลุดออกจากบ่อตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ มันมากัดสายยางผมนะครับ มันมากัดสายยางของผมเกือบทุกบ่อนะครับ หนูตัวนี้มันจังไร ถ้าผมจับได้ แปรสภาพเป็นอาหารเลยนะครับ หนูตัวที่มันหลุดออกมานะครับ กับประมาณอายุประมาณ 3 เดือนนะครับ นี่แหละครับข้อเสีย มันออกมามันก็บ่หนีไปไสนะครับ มันก็มาขุดหลุมอยู่ ขุดรูอยู่ในนี่ อยู่ใกล้ๆ หม่องหากินมันก็อยู่ในนี่ล่ะ มันน่าจะหิวน้ำมั้งครับ มันก็เลยมากัดสายยางเพื่อจะกินน้ำนะครับ กัดมุ่นเบิดนะ ครับผม คลิปนี้ผมกับพามาเบิ่ง ระบบน้ำนะครับ แบบอัตโนมัตินะครับ ปัญหามันก็คือ หนูกัดสายยางนะครับ หนูมันหลุดออกมาแล้วมันมากัดสายยางนะครับ ผมก็จะได้เปลี่ยนนะครับ ได้เปลี่ยนสายยางใหม่ หนูก็จะประมาณรุ่นนี้นะครับ ตัวที่มันออก ตัวที่มันมากัดสายยางนะครับ ตอนนี้ก็ยังจับมันบ่ได้นะครับ ก็จะหาวิธีจับ ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ